สวัสดี
เรือคอยแล้วนะ
จะได้
เรียบร้อย
กระเต้ โอ้ทุกคนใช่
ใจติดบ่
หนูก็ว่ากระเต้
เฮ้ยนี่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 
โอ้กระเต้เลย
กับแข่งกว่านี้ห่างคอยว่าวแล้วนั้นรับประกันบ่มี
เอามาก่อน
กันว่ากระแตบ่
โอ้พี่เนาะ พี่อันตันเนึงผลงานของเพิ่นทุกคนลังหนึ่งกะตัวหนึ่งแล้วได้
มันธรรมดา
กระเต้ทุกคน
เออ
มากินมุนทีมเนาะแฟนซะนะ
โอ้ย
โอ้
ลงรถทุกคน มาใส่นี่บ่แม่นมาธรรมดาได้มาหาของหากินแถวภูแถวผา
อืม โอ้ไปไปไป
ไอ้ทอกไอ้ท่านนี่ได้มาวันนานี่
อ่ะกลับทักทายสบายดี เบิดสุขุสุคนเนาะ กับบรรยากาศตอนเช้าๆทุกคนเลย พาทุกคนมาหายามกลับทุกคน ใส่ไว้ ตอนแรกว่าอันนี้ ก็เลยสิมายามตอนเช้ามื้อนี้ ไป ไปลุ้นไปติดตามกันเลยทุกคน ว่ามันสิมานหรือบ่มานมื้อนี้ กลับกลับประมาณ สี่ลังนี่แหละทุกคนสี่ห้าลัง ไปไปลุ้นนำกันเลยทุกคน ว่ามันสิมานหรือบ่มาน โอ้ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง สวัสดี
เรือคอยแล้วนะ
จะได้
เรียบร้อย
กระเต้ โอ้ทุกคนใช่
ใจติดบ่
หนูก็ว่ากระเต้
เฮ้ยนี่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 
โอ้กระเต้เลย
ไปหางอีก
โอ้เธอมาพวก มาเวียนสนั่นที่เออ
นั่น
มาเปลี่ยนมาไหม
เอา
แต่มันมากินเนี่ยคักแล้วนั่นน่ะ
มันก็น้อยแท้กระเต้ตัวนี้
โอ้ฉันนี่แหละเคย
เอาตัวเก่าอีก้
โอ
โอ้ตัวเทิกซ้ำ
เอาตัวไม้ตัวไม้เบิ่งที่มันกินหุทีบอยู่นี่
เอาตัวเก่าก็มันบ่ได้กัดซ้ำนะ
โอ้กระเต้นี่ มันนั่นนะว่าจะเธอกับบริบริขึ้นนู้นนะเปียนู้นมันไปใกล้แต่มันนะ
โอ้ยกับแข่งกว่านี้ห่างคอยว่าวแล้วนั้นรับประกันบ่มี
เอาเบิ่งก่อน
กันว่ากระแตมา
โอ้พี่เนาะ พี่อันตันเนึงผลงานของเพิ่นทุกคนลังหนึ่งกะตัวหนึ่งแล้วได้
มันธรรมดา
กระเต้ทุกคน
เออ
มากินมุนทีมเนาะแฟนซะนะ
โอ้ย
โอ้
ลงรถทุกคน มาใส่นี่บ่แม่นมาธรรมดาได้มาหาของหากินแถวภูแถวผา
อืม โอ้ไปไปไป
ไอ้ทอกไอ้ท่านนี่ได้มาวันนานี่
ยังอีกกลับอยู่ถึงสี่ห้าลังทุกคน
สี่ห้าลังมาพอบ่มีเก็บเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยเก็บมาพอกกันแล้วอ่ะ ไป ถ้าติดตามเบิ่งพู้นแหละ อยู่เทิงหมู่ทุกคน ผู้เทิงผู้ ขึ้นผู้อีก ตอนนี้เราก็เก็บบักพอกก่อน เพื่อไปถ่ายตัวเนาะ ฟังในค้อนตอนนั้นทุกคนใส่ตามแคมทางทุกคนเด้อใส่ตามแคมทางทำถือกะคันมีหนูมีนั่นกระทืบทุกคนแบบทางนี่เราก็ใส่ในทางเลยบ่ถือทุกคนเด้อนี่ใส่ป้ายนี้แหละบ่ถือตัวนี้ปะตัวนั้นก็บ่ถือบ่ถือพลังเลยแถวนี้
แนวนี้แล้ว
อันนี้เขาว่าแล้วตัวเดียวตัดปอดเลย
มันต้องอยู่แถวถ้ำนะเขาว่า
ก็ใจปลาน้ำทางกระเดียดบ่มันกิน
โอ้ยอันนี้มันเก่า
จะได้ถือบ่
บ่มีบ่มีไป
บ่มีโอ
เฮ้
้
ประมาณประมาณมัน
ทีมงานก็ว่าบ่มานทุกคนมื้อนี้
ยายไปใช้แถวถ้ำแถวอันนั้นพุ่นแล้วบ้าน
เออขันใหญ่ใส่แท้ทำมันสิถือถือตัวเดียวถือกระแตตัวเดียวหั่นแหละบ่แล้ว
พุ่นแล้วยายใช้ถ้ำแถวสวนพญาซาพุ่นลองเบิ่งก่อน
บอกแล้วถือกระแตตัวเดียวกระแตตัวเดียว
ไปไปเคลียร์ทางก่อน
มันบ่ถือทุกคนมื้อนี้ได้จับแจวบ่ถือได้กระแตตัวเดียวคนเด้อตัวกระแตตัวเดียวก็เอาไว้กินรอบเพลนะทุกคนตอนเพลพุ่นละมื้อนี้เฮาขึ้นมาอันนี้ตัดไหมนะทุกคนไปไปเบิ่งไปกินข้าวอยู่บ้านพุ่นแหละทุกคนเฮาเลยเลาะยามกลับตามทางมาอย่างนี้ภูป่าภูดงนะทุกคนเลย <coughs> ขึ้นภูยามนี้อากาศมันหนาวแห้งทุกคนเฮาเลยบ่นอนแต่เก่าเฮาขึ้นมาเฮานอนอยู่บ่อนแบบว่าแคมป์เฮานะทุกคนครับแคมป์น้ำแต่เฮาขึ้นช่วงนี้อากาศมันอากาศมันเย็นหลายทุกคนช่วงนี้บ่ไหวนอนก็หนาวแห้งมีแต่ว่าเฮาขึ้นมานี่แล้วเฮาก็ลงนะทุกคนเฮามาขึ้นเอาไม้ขึ้นมานั่นแบกไม้แล้วเฮาก็เอาลงนะทุกคนเนาะเอาไม้ลง <coughs> เฮาก็ใส่กับปลาเมี่ยงยามคิดว่าสิได้ปิ้งตอนเช้านะทุกคนก็บ่ถือถือกระแตตัวเดียวทุกคนเด้อตามเพี้ยนนี่แหละไปถ้าฮอดบอลจึงสิให้ทุกคนเบิ่ง ตอนกินข้าวเนาะทุกคนเนาะว่าสิมีหยังกิน ว่าทีมงานเราสิได้ได้กินหยังแหน่ ขึ้นมากินในตอนเช้าเนาะทุกคน ก็หัน ก็ว่าสิได้หนูได้อันนั้นก็บ่ได้นะทุกคน ได้กระแตตัวเดียวก็เลยว่ากระแตสิเอาไว้กินประมาณ ตอนบ่ายตอนเพลเนาะทุกคนเนาะ ตอนที่เราแบกไม้ไปไว้อยู่ อยู่ตีนภูพุ่นเนาะทุกคนอันนี้เราขึ้นมาล้างภูนี่นี่ นี่ต้นไม้ ล้างภูนี่ทุกคนอันนี้เราสิลงทางพุ่นอีกมีอีกภูหนึ่งทุกคนเดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าเนาะ นี่ทุกคน บรรยากาศตอนเช้ากันประมาณนี้ทีมงานกำลังย่างมาทุกคน ไป ลงลงภูอีกฝั่งนี่ สอนบอลไก่สอนบอลเลยทุกคน โอ้โห น้ำนี่เริ่มบกไปเรื่อยๆเนาะ
จะหน่อยก็มีแต่หมูแล้วเคยสิลงมาแม่
เนาะ น้ำเริ่มบกเลยเด้อ
บัดเท่าบัดเท่ายึดก้นมันนะหมูแล้วลง แค่นี้เริ่มมาแม่ไม่แต่เนาะ
อืม
มันจะหอยมันนี่ได้
โอ้
กดเนี่ย
น้ำ โอ้ ทีมงานเราสองคนนี่สิได้หยังกินเด้อยู่นี่ ฮอดแคมป์แล้วทุกคน นี่ก็คือแคมป์มันเฮาอยู่นะทุกคน มันมีแป้นปู บ่อนดังไฟ บ่อนกินข้าว บ่อนปูเปนอน ปูปูนอน ฮอดแคมป์แล้วทุกคน บ่อนอยู่ก็ประมาณนี้แหละ เฮาเลือกบนสถานที่เฮ็ดแคมป์อยู่ก็ ใกล้ๆน้ำทุกคนน้ำห้อง ห้วยที่เฮา ย่างผ่านมาของยาเนี่ยทุกคน
อ่า
โอ้ บ่อนนอนแบบดังไฟแต่ละจุดละจุดมีเบิดทุกคน
นี่ฝักบัว นิดนึง
ทีมงานอยู่นี่ประมาณห้าคนเลยทุกคนนอนอยู่นี่คันว่านอนครบเบิดเลย ไปมานี่สิเตรียมกินข้าวได้มานี่ทุกคน
นะครับ นะมาเป็นนะ
อ่ะทุกคน กินข้าวนำกันทุกคน
เออจะกินแต่ซ้ายยามมือจะเขานำลูกมาบ้าน
ย่างเลยตัวนี้คือประเทศใช่นี้เนาะ
มันแต่มันเลิกว่ะบวงก็มีสามการนะ
ดีมีแห้งได้ไม่เจ็บไม่ปวดมาไก่ชุน
โอ้ยบ่วงก็ครบทุกคนเลย
วัดไหนใครเจ็บนี่เอานี้เนี่ย
เออเออ
เอา
ไม้มาไก่มาชุน เจ็บแนวควงนี่
มาทุกคนนะกินข้าวนำกัน
บ่ถ้วยนี่มีแต่ถ้วยคนมาทองเลยนี่
ตัวพระกยานะ
อันนี้ก็คอยอีกนี่
กยานะอยู่นำกันกินนำกัน
เอาเมื่อได้ถ้วยอันหนึ่งบัน
มา
เอ้า
ลงมือได้เป็น
กินกินกิน กินกินกิน
กินก็กินต้มไก่ทุกคนเนอะ เราจะได้กินโน้มันก็บ่ถือ
ไหนหันมาแต่บ้านนะ
อืมได้อาหารมันแต่บ้านอืม
เอาไว้แล้วว่าตอนเพลนฮะ
อืม บ่มีคำว่าตอนเพลนะ
บ่กินอีก
บ่กินเด้อทุกคนตอนเพลบ่กินมีแต่ไปเลยทุกคน
เอ อ
อืม
ไปกินเพื่อ
แดงเอ้ยมึงก็ให้เจ้าของ
แต่เพลงกินกินกระแตบ้าง
ให้เจ้าของกินแล้วกันเอ้า อันนี้เจ้าของ เพิ่นกินกับเพิ่นห่วงเลยทางนั้น อืม
อืม มีแห้งตัวกินต้มไก่ครับ
อืม ผักอยู่ มาพูดว่าพาได้กินต้มไก่ว่าตอนนั้นแล้วความแซ่บ
อืม อืม มันมีตัวใหญ่
อืม
มีตัวน้อย
เดือนหกลงหน้านี่ได้กินไล่แบบนี้
เออ
ไปไปเลี้ยงบ้านนะ
เดือนหก
มันก็เคยไปใช่เนี่ยป่าเคยไปกินไก่นะ
คือ
เดือนหกแบบมัน
ปีกายเห็นเด้อ
เจอก็ไปปะ
อืม อืมบ่ได้ไปครับ
เพิ่นออกบ้านนะไปหากินข้าวกันนั่นนะไป เป็นนี่แห้งต่ำๆมั้ง
อืม
แรงมึง
ปีนี้มีบ่หมูอีก
เฮ้ยมึงแดงมึง
ไม่ไกลมันไม่มั้ง
เอ้า อืม
ไก่ก็ไม่หมู
ไป
จะมีผู้บ้าผู้มีแล้วก็
อันนี้ไว้กินตอนเผ็ดเนาะ
อืม
อืม ไว้
แล้วมันถึกยัง
ฮะ
อยากตาย
อืม
ต้มเพิ่ม
เอาไปปนนะมั้ง
มันก็แบ่งเอา
แบ่งเอาครับ จนหัวมันไม่น่ากินนะ
ไปหน่วยมีนั่นในกระบอกก่อน ไม่ต้อง
เราไปส่งข่าวเขาก็มามาคอยค้นสาย ถามเมื่อผมกัน
อืม
อืม
หรือว่าจะสินอนนำเขาบ่
โอ้มันนานเลย
ลำแรงเป็นรอดมันแล้ว ครึ่ง
อาหารต้มไก่
พี่หอยปะนี้ผม
หมูแตงปิ้งเขียด มากับทีมงานใหญ่เพิ่นเด้อนี่ทุกคน มีแต่นายพรานใหญ่ๆเด้อนี่ นายพรานนี่พาจำแจวตลอดมาไว้ อ่ะทุกคน หลังจากเขากินข้าวแล้วเนาะ เขาก็สิไป แบกไม้ทุกคนเด้อ คลิปเฮาคือสิเบิดเพียงเท่านี้แล้วทุกคน อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้เฮาสิจบเพียงส่ำนี้เลยทุกคน บ๊ายบายทุกคน